ในเฟดอยู่นลาที่ไทยเอาพี่น้องเต้าตั้งนำตั้งหลนกังว่าเออเปินเปิ้งปีวิชาเออหลังวันที่เช้าเจ็ดนเต่อเปินเดียวต้องบอกเขาปิหรือในวันที่เช้าเจังนนนกลัลาที่เปิลก็จงเลี้ยงกลัว่าเปินปิงนั่นเปินปิ้งในเดือน้นป้ามาเปินเปินขี้ใจวาเปิ่นมใจว่าเปินพายก็แข็ตักูก็เออกะชิวเปินมาเอานั้นมันไปถึงแล้วเปิ่นังมั หมายชงค้าหมายชงกูโก้อนะคาเนาะอ่าคลิปในคาเดี๋ยวมาลัดหมายถึงป้าปีนองอเจาจานเป็นนายนาพรเกเกยแหละอันขับยินเอาวัดเปิร์มัดตีวิชาแล่มาต่อวันนั้นที่เขามีกลุ่มหนีดังคุณมีกลุ่มหนีดังในนั่นแหละอันมาลัดลงในติกต่อคือในเวียดอยู่ในลาดเทีทยดเอาปีนองเตาตั้งนำ้ำตั้งหลายบนกัางว่าเออเปิร์มตปิกตีวิชา เออหลังวันที่เช้าเจ็ดในเปินต่อเปินเดียวต้มหมเขาได็ปีกเหลือในวันที่เช้าเจ็ดว่าในเจ่นนั้นก็เอาตุ๊กใจกันกูกูเฮกันตั้งนําตั้งลายเน่เนาะเอออันนี้เขาช่ำมาลาดบปนเรื่องอันมันมันกันการนอกจางเขามาลาดบปนรืองนมันมันกันการยวกับเรื่องวัดไวเนี่ยเจ้เจอปีน้องเตาเขาเตียนเปินผู้เปินผู้ทางเมมยวนั่นก็ มันมีดังน้ำเพิ่อนก็ไปถอมข่าวจากอะไรนี่หน่ะในทิกตอกในเฟสบุก๊กในสังอะไรเนี่ยอันความป่องแจงแรี้งลีกันเนี่ยเออเปลี่ยนเข้าใต้กันเขาลัดบ้านในเชียงในเชียงในตีเปลี่ยนเชียงในเชียงในเออในเพิ่อนกันเนี่ยจมจอมีถอมไปถอมไปตัวยอยู่ตั้งวัดเปื่อนเนีเ่นั่นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องวัดไหวมันก็ลำลองไอใหญ่ใหญ่ไว้จนตาสำหรับทั้งการงานเมืองเขา้าในให้เขาวุ่นป่องใจอินน้าที่อันะเปลี่ยนมูลีชัดที่อันมีป้าไต้ที่นั่นไหล,ลก,กูเก่อไหนคะเนาะในคำวาผักถึง สู่มาขาวขาวลายจะแผ่นไมห้ามเอ่อลายัดยิงก็แผ่นไมห้ามก็การอย่าเไปมาลัดปนล้นหรือเฮาเอาเฮศไทยพี่น้องใต้ปูเออใครรัดว่าให้มาต่อคาเลน่าเห็นหลวมาต่อหลวมายินดีเข้าเออในกลุ่มเป็นทางนั้นได้พากลุ่มมาหไในมาว่ำไนมาคิดเห็ียดสังจะจะเจอสูรัดว่าในจุนั้นนะแต่ันคาใครามาว่าในตีสูว่าตโม่ติดปีกยาววันที่ชาวเจ็ด้นเพื่อผัดตอมตันติรุ่นปั๊บ เออก็ละลายหาลอยต่อวันอันว่านั้นมันใจขนาดออกเอออันใจชูช้ำมาลุงนาดเปิ้ลปัวเปิ้นวุ่นกลางอ่ะเปิ้นเปิ้นวาไม่ใจอ่ะวัดเปิ้น้ำเปลเลยติบมอดไเงิ่อนก่อนไปมีมไปถึงไปดุ่มเต็มโคในในอ่ะชูวุ่นด้วยอินกาบอันเป็นในนาตั้งมุดตั้งเสียงนะเออก็แม่ใคริมาผักลาดถึงปันกวนกัอันจะติดตามคาโกลินติดตามคาโกลีในเฟซบุ๊กตั้งมุดตั้งเสียงในติดต่อการมุดตั้งเสียง เนี่ยเขาบอกมันกำกำแต่ดื้อไร่สดกำไหนความตีนหางกบมัวมันใครจังเมื่อวันที่เช้าไหนมันมันเหลือนมัวระว่ามันไปอะไรกับเติมเงินกบมัวนั้นเนี่ยเขาบอกมันหมดแต่ไร่กำไหนก็กำกำขึ้นยังขึ้นยังไอ้ไล่ที่รานอะไปตั้งย่าไงมันเดือดอย่างนั้นนะในติดต่อได้ขาล่วงขวามันล้านมันไปนัาใจเพราะว่ามันไล่อลแค่วิกนาทีมันปอดปอดชันชันไปมันไปตั้งลาดปันพี่น้องเขาเขาจังเลี้ยงเดี๊บบ้องมือนเจองในเฟียดแน่ตีขามาไล่ล่วงในเฟียดไหนก็เพื่อมีพลดีก็ ใจกันกดไลค์กดแชร์ปันให้มันกวาดถึงขึ้นเจื้อเปื่อนป่อนออกมาลาดลาเปื่อนเตดปั๊บเพิ่มต่ออีกสามตันสิบสามกุมภาในอันวันนั้นนะให้มันไหหูไหลเงยินให้ขึ้นมันมาข่าวกันว่าเปิ่นเตอําปั๊บเวกาตมโมเขาก็เตียมกึดเขาเด็ดต่อปันวีชาอยู่ตีอันเปิ่นกึดตีอันเปิ่นต่อตมโมในนะพี่น้องแต้เขาใครหูก็ะขาดรัดนี้ เปลีนเด็กกึศป,ปันฉัหลับเตียนเปลี่ยนานายนาเนี่ยดีเอาป้ปนาสะบัดเมี่ยวนายเนี่ยใส่ทงใส่ตะก,ก้าทางชิงเฮเลอันออกมายินนำนำอ่ะเปลี่ยนห้าสิบเลียมเปลี่ยนร้อยสองสามร้อยอือในหนึ่งกล้าเขามายินเจอง้น,านาแต่ตัวโมน,ปปวนายตีปีกเปียดเยี่ยวเหลือในต่อถึงวันที่ชาเจ็ดกวยตะก,ก้านายนาโปกเกือบมูริชัดไอยาตีไรก็ขย้ายยนะตีห้าเลียมมันมานำนำเจอง้น,านาอ่ะ ตั้งตัวโม่ขอบบนโกกูบนมาตรวจสอบโกบนเจียงที่หลังบนกองหัดไว้ข้างคำจากในของปืนนั่นน่ะเออมันเหมือนข่าวเตียนตั้งเฮ็ดไว้ไว้ชีของไว้ชีแชมพูสูงตั้งไว้ชักเกียดส่วนเกษตรพักค้านั่นน้าเออนั่นก็ล้วนเปิื่นเข้ากับตรวจสอบเปิื่นอาจจะทำมามาถ่ายวัตถุแชมพูไรเชียงเฮาวเฮ็ดไวไรชื่อไวชิ่งต่างๆเช่นนั้นเปลืองโกกูล้วนเหงาลู่ย้อนนั้นตัวมอขอบวบนกึศบนกึศในเปิบนแค่กึศไวเปิ้นแต่ว่าเปิ้นตีเปิ้นตีอยู่ เปิ้นกึดในกึดยังเหื่อในกึดห้าบอันตีจากการเปลีนในนานกะยินนำน้ำยังนั้นก้เปิ้นไป้้าบถึงวันที่ชาเจ็ดเดือนในก้เอออันติเปลีนในนานกะยินในนาที่ตัวโมห์นั่นไอ้เปิ้นใจเลยกึดตีวันเปิ้นใจเลยว่ากึดต่อวันเออเมื่อวันจ้าเจออันมีไหวชิวนั่นก็มีไหวชิวจังไหนที่เขาจองไว้นั่นไอ้ก็กว่าต่อตามตามนั่นไล่อยู่กว่าต่อตามตามนั่นไล่อยู่วันจันทร์ถึงวันชุกเออชุกอะไรมาจอมเดียวมันนั่นก็มเดียวอ่ะคนเตรียมจองชิวเตรียมมีไหวชิวนั่น ก็เดี๋ยวมีไว้ชิวหลังชิปสามคุ้มภาพก็ย่อการต่อมันล้นปับ๊บตัวโมวเขาปับป๊บปั๊บปั๊บวันฮาลอย่างเจียท,ที่อันเขาจะนั่นมาบอกมาลัดในติ๊กตอกให้เลในเฟดบุกเขามาลางไลน์ส่วนใดลัดนั่นนะอันที่เปิ่งว่าได้แต่มันมีแทียเมี่ออยวที่เหงื่อในก่อนชิปสามคุ้มภาพเพื่อบินนอกเขาจาเจื่อนในไว้ชิวได้เด็ชุกปติกรรมนีน้อินเพราะว่าห้างกล้วยคนไรตัวโมวเขาเติดต่อวันอยู่ เพนหลังชีพจางกุ้มภาคขวาในได้เพื่นปีนว่างเขาขว่าหกล้วยมันเตี่ยมไรตัวม่อมบอกว่าเื้ยนายจางพามาเออเพิ่มนั้นก็เื้ยนายจางมาจ้ามให้นายจางมาหนีนานีตาในเขาที่ว่านั้นอย่าทำเพื่อวันล่างๆวันนายจางเขาในมันมาจ้ามเขาเองฮิวโก้มันมาฮิวโก้มันมาในก็ให้นายจางในเอ่อเหมาะไม้นางเชื้อเหมาะบ้านหลัดอันว่างให้ก็ปั่นก้นใกล้ชิดถือหยาดปีนว่างหรือ เอ่อทําเมียนเขาหือในกวนเตียนเหตุการเห็งานจอมขเตรียมเป็นนไทยน่นึงก่อเอนจังนั้นมามาจอมตนต่างก็ไล่ตมมัววานะแต่เฮอพี่น้องแต่ขอมาก็เหลียวกล้วยแล้วยิบไว้คิวยิบกับป้าเฒ่าอีกกฉนน่จ้างให้แลมายินแต้มลเือวหลังวันที่27กว่าเดือนนะเพื่อเนเดือนกุมภาพันธ์กว่าเเขาเเขาเหนายจ้างมันมาส่งนั้นก็นายจ้างมันมาจอม มันเต็มได้มีการคอ l l a b o r การก้งกินกันหยอกเรีนกินกันเต็มมีปลอยจ้าในนาอเกอร์วนแต่้ในกวเพื่นต่อวว่าเขาเลยการลาดร่วงเอาลูกว่าเตียเปิ่นเตี้ยาอะไรจางน้ำว่าอะไรเชียงเงินน้ำอ่เขาต่อวัดเชียงเียงหมื่นใบเขาต่อวัดเชียงหมื่าเขาต่อวัดเชียงหมืหกเนจริงจริงตเตี้ยมันดังในอาโจยลวงป่องจึงเปิดเปิดนไดไรกินถึงขนาดนั่นแหละเปิ่นแค่ไรกินก้มไลงานหนึ่งปีก้าร้อยการทะเนียมหนึ่งร้อยหนึ่งพันสอปีก็สองพัก็องล กาตโมก็วิชาอัก็พันเก่าสองปีก็พันเก่าปีเลียวก็พันเก่าให้หนังขนาดก็รู้มันมากินเชียงจากในดังหลังนั่นนะตโมก็ท้ำครับดังหลังเหตุเปลืองหนึ่งในน้าก็มีข้อคมขั้นการในจังชอบไหมก็ยินตัวเปลืองหนึ่งให้เลยก็มันจู่เปลี่ยนการเชียงมาหลายขั้นหลายตัวในเชียงน้ำไวทีการต่ววิชาเลยทีการตัไว้ใหุการณะหนุอยากทำงานของเขานี่นะทีเต็มมันมันเชียงน้ำมันอันที่อาโจยาหลวงปองจิงเขาเลยครับเลย เก็บกว่าได้มันงิงนำหรอกการตรวจเลือดเพิ่มมาทางรักษาห้องบ้านเอานั่นก็เพ่องปีว่าสี่พันสองเอ๋เพ่มีประกันทางคมว่าใจประกันทางคมงแหมีฉุนใจอะไทุกลงว่าแหนแนั่นก็ย่ะเอ่อเพิ่มตอปีนนก็เพิ่มมีประกันทางโคมงวาเพิ่มอันนันก็เป็นใาชื่อประกันันี้เียบใจแต่เพิ่มเปลี่ยนการเกษตรไม่วันคู่เลือนทางเชิงเจ้าไันสามารถได้ชื่อประกันในต่อไรทำได้ไ้ตรวเลือด้ต่ออห้ามเพื่อเปลี่ยนวกาทชงกรมก่ทางชิงเปลี่ยนประวันมีวันในมูลิีช สาม,มารถกัดตรวจเลือดไล่มีสิทธิใจไล่อามัดใจก่อมันไล่น่าทำต,อต,ต้องฮ็ดประกันนักขัณก็ต่อก็ต่อก็หลังมันมากคอามให้ย็ดประกันสังคมเนี่ยเทนั้นกเ็เรื่องมิชาในก็สามารถป้องเลี้ยงแจงก็เลี้ยงแตกด้านในบันลีนาวาตัวมอเขาเปิรนต่อบ้านกูบ้านเปิรนเดียมปิกเปิรนเดียมยุดถ้าเป่ากวนเตียมมีคิวนั่นนะกวนเตียมมีไวคิวจังไหนเนะี่ยเปิรนต่อบ้านน่ะว่าต้องตามไวคิวนั้นละ giờ bước mình bày mi bày co người liều này trang họ trang vậy hơi phải trang ở lại đây co đây xí hao, ờm năn co biến chất phải dưới này coi ài khẩu trang bản năn co má trang ở quây cái đi to mồ mồ hết rồi năn co ai bên trang bản lại nhịp trang vậy là má này này nữa, bạn lớn này có Uh, đi thế này lớn mina vắng cỏ thế này lớn mina càng lớn buồn vắng cỏ thế lại bài lớn buồn quá nữa vắng cỏ lớn mina ngồi cái tiêm có giống vẫn ăn mày chú choang mày chú cháu mắt này đẹp luôn bác mẹ để vạt điều tô mô còn bác ao tam tam thân niêm khăn nàn thả thả thì tô mô กยกาเปื้อว่าเฮาจองชูไว้เฮาไลชูเอาหลังเดือนกุมภากว่าเป็นเดือนมีนาคนี่แต่นั้นแต่เฮาต้องรู้บอกนายจ้างเฮาว่าเตียวไผตเตียนกะเตนังนายจ้างลายมอบอำนาจกปนได้เป้มนั้นก็เปิ้มนั้นก็ตเอาเผอเปิ้นนายจ้างเฮากว่าได้ให้มอบอำนาจคุไทกปันว่าเออันันแต่มันจําเป็นต้องเมียนะเอออันนั้นก็เปิ้นก็เปิ้นว่าเฮ็ดออกมาจังไดตมได้ลาสิเสื่อมมันก การตีหนาหนาเพราเกือมันเต็มเลยมีคนไกนั่นน่ะโรงงานลีกเจ้านะขาได้ขาหันเมียนจอมอยู่เออเพื่อนอาจารย์มันมาส่งก็สักษาเงินสักษาต้องมันก็เต็มเต็มเลยว่าเออจางกัดปอบวัดเชียงนำขันนั่งขันนัยเอื่อนในกอเปิ้อนก่อนในปูใเห็นนั่นน่ะที่เตี้ยนหลบเห็นจังนั่นน่ะเพื่อนอาจารย์ออกมาจอมในกอแั่งบอกหมายอำนาจเปิ้เน เออพวกมาเอฟแล้วฟ pues ันช the nah. ้ำเมียนมันเออโต้เต er ี้ยนเออปีน้องยันช่างชิงเดียนมันน่ะพวกมีก็พวกเปิ้อใส่ในี่ยก็เขาลูกน้องก็การเชียงเงินเชิงต้องอะไจ้างเบื่อในปานเบื่อในนั่นน่ะเปิ้นย้อนเก่าก็มันได้เป็นเจ้านั่นก็เออตราบเปิ้่นตีวันวิชาเปิ้่นต่อวันนึกว่าเปลือนในเชียงมามันมาดอันที่เปิ้่นมาบเลือนในวังต้โม่มันมาบมันตีมันต้อนวังมันมาบจังกูมันมีมันมาบจากอันที่เปลี่ยนโปเกอร์ในน่ะ อันน no ี้เวอร์มายินนำน้จังนั้นก็รู้มัอนภาพอันนั้นก็เอ๊ะถ้าถามมาลีเนาะมื่อไงมันมีคนหลายหลายกาะหลายหลายจังอ่ะที่มาอาี่ชายเอวัดในตัวโเขาเต็มตีวันว่เฮ้าในกับอะไรชูมาเปลี่ยนวันที่15เดือนกุมภาพันธ์ืเพื่อเลี้ยงในเขาว่าป้าวันทาร้อยว่าเออเอาในอะไวันที่ชาวศรีบุญเอื้อเน่เดี๋ยวรุ่นปั๊บวัน ข้ารวยวันไหนเนี่ยถามมาตังคำคำว่าไหนไหนจังไหนนะพ่าชาวบ้านปิงปังปิงปังปิงปังไอ้เพียงเออมาตัวเด้อถามคือวัดแวะถามคือวัดไน้ว่าเปิลเปิลปีกเปิลเดี่ยวตีบันวิชาในหมานการว่าในติกติกะมันอ่ะมานการชั้งเปิลตีบันอยู่เอออันน่้พิณวังไต่องการน่ะมาล่าข่าวอ่ะเพืเลยแห่งการยงินเมืองเขาเนี่ยมันแค่ใจใหญ่ ไปถ่วมขาดถ่วงงาวอันเฮก็บป,ปือว่าจืงเงือในวังโกมันมันหูรูกความไทยก็ย่อมไปไปลัดได้เชียงไปถ่วงไเชียงบนหน่าใจใหญ่ใ้ห้องกันขึ้นมาลันนี่กันนี่หนอาในใตห้องกันขึ้นมาลันนี่กันนะก็ไม่ยังมีสวงวอกว่างอ่ะมันเทียงมีเที่ยงกินเทียงอ่ตโมว่าเปิ้ลติปิกมหาจักรเกดีกุมนี้กดีพ่อยจ้าในนาเกอเขามาลัดว่าตัวโมติปิกตีบันมีชาวาให้นงว่ามั่นใจ จะจ่าถสูมีไว้ชูนัน่นถูทำมามาต่อไล่มาเรียนจีไอสี่เขียวตีเฮ็ดวัดลอนจานหือมาเลียนแรงตีเด็กมีอายุหือเนยสูมาต่อตามงไว้คิสูไล่นะแต่สูต้องมีไใบอนุญาตทำง,งานติดต่อไว้เห็นมามที่สิริใบเสร็จรับเงินน,น,เน,เ 1, นนั่นเบอร์อายุสองปีก็จะมีพันเก่าเนนั่นตีดจ่ายไใบสิริบน,น,นั่นเลยเออมันควรเนาะมันหลัดหลัดให้เบื่อกระจเจง้ยงเด็กหลัดว่า เปินปิกนั่นเปินปิกนั่นแด่ร่วนป้ามาเปินเปินจีดใจเออเปิลไม่ใจวัดเปิลใครก็ใครตกกโก้เออไวยกาชิวเปิลมาเอานั่นมันไปถึงแล้วเปิลนุ่จ้งมาต่อรู้ข้อมการว่านั้นเรื่องนั้นอ่ะแต่ช่ามันมีทางเปินเดอกุ๊กโก้ปังคุมการเปินเดอออกมาขอเสนอแต่าแห่งการงานเมื่อาทางเจ้าเหือไหนสำหรับก้นตีอันเลียมอายุมันหมด สำหรับคนที่อายุมันหมดเหลี่ยมของเขาหน่ะเตี้ยแลเตียนกะไรช่วยที่สถานทูตกุ้งโวนเกาหลีเตียนกะไทยเอาไว้แหละไรมาไว้เตียนสถานทูตกุ้งโวนเกาหลีเอออันนั่นนะเปิ้นเดี้ยออกก้นหมา้มันมาปั่นแทงเปลี่ยนเตี้ยเออเออเมี่ยเตียวนั่นแหละเปิ้นเดี้ยออกก้นหมา้มันมาปั่นแทงเปิ้ว่าตีเฮ็ดยหือไงเตียนเปิ้นภาพในก้อยยังก้นุบนเก่าในตั้งน้ำตั้งลายนี่ว่ากิงตัวมอว์มันวางขันนะยังคำมาดตอกันนี่ว่าจรงนั้นก็ยเียวก็ เพื่ตัว็หลัวขับกวนลุ่นใหม่อันที่ติดเตะเฮ็ดตั้งมีลิมในแทงยาวในแหละเปิ่นมากวนดุนเก่าในเปิ่อนก็ทำใครใครปันตาม่อีกนั่นหนะเพื่อว่าหลังคุ้มพาให้นายจขางมาจ้วงใหม่เพื่อมาจ้วงก่อนต่อบันเขาในเพื่อนแค่ว่าจังนั้นเวยเพื่อแนายจางมาจ้วงในมันก่อนเบีนหังเนี่ยเขาต้องงบผมแต่จังไหนต้องสารในเพื่อนหมานหมานการการเขาอย่าไปหยอกอย่าไปเลียนอย่าไปมัดเทียงมีเที่ยงที่มีช่องออกว่างอะไรอย่างนั้นป้าดังเก่าของผมพู้ได้ดีกังได้วนหยาบ เออวันที่ตัววันอยู่วีซ่าก็เพิ่นตัววานน่ะเป็นตัวกุ้บวันน่ะเป็นได้ปิกก็ไอ้กาหน้าจังเขาติอเลยมาจัวนั่นก็อย่าไปลืมคนในเยลาเพิ่วหลังวันที่สิบสามเพิ่อไปถึงวันที่สิบสามในพี่น้องเขาเลยไปชู่มเลยนั่นได้มาได้มาก็เหลียวยิบอีกชั้นไปชู่เขาเลยเดจังแปดสปอร์ตเท่าไอ้ตั้งไหวอนุญาตทำงานเดียวกับตัวมาไหวเงี้ยอันนั้นไอ้มายินตัวก็ง่ายๆก็ยินก้อง,อ,อ,งอ,องม่วงชิมม่วงก็สีม่วงมาเลยเลี้ยงเมื่อ กินตัวมขาดีมาลลานเนอออาขายขายึดตัวมือนอันครับย่าแทงก้นตีอันไหนนะอันตีมีเหลี่ยมเหลี่ยมเก่าอันตีเต็มหมดแน่ในเว,วาลวาเปลนเตะออกมาปันแทงอยู่อดหมายเปลนเปลนเนตะลังทีโบขึ้นปางคุมกันเปลนเตะออกมาปันแทงอยู่นะวา่าตีเฮ็ดยืงหรือกะสำหรับตุนดากกนกลุ่มแน่ เออกุญแจอันที่เขาหุ้มมาได้ตโมได้ยึงรัดคามาแทางได้เจออันมีเลี่ยมเลียงได้อันกัดปิ่นเลี่ยมกัดไถเลี่ยมไม่กระดีสถานทูตนั่นก้นเตียงกับไวคิวมันมาไวที่นั่นไวคิวชูนั้นชูไถไวถ้ไถเอกชันไมวก็ลีไถไว้ในธุระชับก็ล,ล,ลีนะเออเพราะชูไรกัดไทยจากสถานทูดเอาไหนก็ไม่เพาถึงวันวันชูมาเตียนเป็นไรไวคิวที่ชูไรกัดไทยที่สถานทูดนั้นมันเดี๋ยวไรมาไวเช่นไหนไม่ไวไวเตี้ยนเนี่ยในฉบับเดียร์เ,ยเราเรียมามาขึ้นอันไหนก็ไถไว้ไถเอกชันไว้เอ้ ไถไวในโทรศัพท์บก,ก,ก่อนเลเออมา,าเพร่ะว,ว่าเขามีไวในก่อนเขาแต่ไรเรียมออกมา,มาเดือนที่หกเดือนที่ 7, เจ็ดเือนที่แปดเดือนที่สิบปูนกอเลียต้อมโมเขาได้ตีวันวิชามาันอยู่โวยทีมล้นปา้าสัางเฮปยาไว้กับเขาตรองมีลักฐานอะไรเนเมื่อข้าวยำข้าต่อเรือนกุ้งผ้าแลเรือนมีนาเนี่ยอย่างแล้วไรมาตีวิสาจอมเพิินในเขาเอาลักฐานอะไรเนก็หนื้อต้มโมว่า thao cả hết liềm vẫn đủ bảy lai này, trước nãy tiền ba để kinh doanh mua lại này của người này trước này có nói là con tiền an liềm cào này an tỏ má bảy lai à, ở đây vẫn này cùng số, ở cùng xăm mua đào này năn ná, con tiền vậy bảy siêu an bảy cả con lì thái vậy bảy siêu số năn khát, nếu qua cái đi này có ชูไถ่กระชานวัดปัสกาบอดเก่าชูนั่นไหวช่องชุดเปิ่อตั้งเจ้าทางงานขอบพื่นประกาศออกปันว่าเออคนตีอันอายู่วัดเลียมปัสกาบอดของมดในเปิรนต่อปันอยู่ในก็ชุดอะไรมีกระชานมันไหวนุ่งชุดชองชุดอะไรก็กลายินต่อตั้งเจ้าทางงานเขาไใ่อันนั้นก็เปิรนได้ปิดต่อปันก้ยมันอย่าเบีกับไม่ใจอยากก,จากกับปีกูนะแต่เมื่อเร็วๆน้เปิ่นไปต่อปันได้ก็ตั้งเจ้าทางงานก็ไปผูยไปปิดอันนั้นมานการอันนั้นเต้เขาก็กัดถามมาเมื่อวานมีเชื่ออยู่ตั้งเจ้าทาง เออเพิ่มมีลองใช้งานว่าเออเดิดต่อปเนไในก็ได้ต่อปไนอย่าไปกานยุงกูกูเฮ้นนะลับวันน่ะเออพตามาอันก we ับมันตัวอันใหม่เอาคุณมาหม่มาติดล่วงทะเบียนไม่ปันเทียงในกันเอานายนาบปเลอร์ในนะมูลิชัดในนะเอออันนักคุณเก่าฮิวโก้ฮักก็เลยตัวโยตัวอันเขาว่าใหม่ยังติดกันติดล่วงทะเบียนไม่ปันนะวุ่นวายในก็บู้คู่ว่านหาเพื่อว่าเพราะว่าวุ่นใดติดเตี้ยเลยนะขาแด็บ ยุงที่คลาใดาาก็ข้าบ้านอย่ายุางไหนก็ข้าม่าคมารดตจอมลองเตะลองอ่นานวาเป็นเหตุเรื่องนั้นเรื่องไหนมันมีเรื่องนั้นเรื่องไหนเนี่ยน,น,นั่นได้คมาลานี่จอมไปแ่นคมาลนี่มือได้นั่นได้ที่เขาว่าตโมดเดปิดเตืตโมเดปิดเปืวิชาเต็มต่อไานั้นไนก็อย่างี้ไอก็มีคนโทรมาถ,ถามาามาท้งดับแลต่อมาอะไรมาเฮ็ดคลิปวิดีโอไล่ส์สดลงในเฟียไหนนะ เอพหันว่าเออมันมีน้าตอนพอนี่ก็จอยกันกดไลค์กดแชร์เฮงกัดถึงขึ้นกวนกวนดาดว่าตัวหมดในปับวันหาลอยวันนั้นไงเก่าหางได้ยินขคืนอินเนอเปิ่กกาวันหาลอยชิบวันหาพันอมอ่ี้หลูกเห็ดจนเบียดหมดก็เหงามเงนเอาเออมีเงิในดาได้ไข่ตัวควอมไปถึงูเดียวกัจ้วงไว้กาไรเหลือนคุ้มภาวันที่เช้าวันที่เช้าฉีวะวันที่ชิบพวกชิบเจวะได เอาดีกัดต right? ัวก right? ัดตัวเพียวเออมันกัดตัวไล่ลูกเออมันเหรียนแจ้งนั้นกาตีเต้นตัวหมอบนุนปั๊บเปิ่อหลังวันที่สิบสามกุมภาในตีให้เจ้านายกว่าจ้ามก็เจ้าหน้ามนกัดจ้ามอ่าหมอบำหนักกว่าปานในนั้นก็ว่าหมอบำหนักกว่าปันก็ต้องเปลี่ยนปุ้นเต้นมันอันใกล้ชิดเจ้าหน้าห้องในนั้นก็ ยากรตีขามา,ารนรัดแต่ี่น้องเต้านะอย่าไปลืมล้วลาเลียมวัดป้าชปอดอันเก่าชูนั่นอายุเลียมมันมอดเย้านั่นอะช่างมาห้างไปไลยก็ไถกุ้งสวนก็ชุดไถกับชันไว้ตั้งวิชาอัานมดนั่นกูนากูน,า,นาให้สองชุดนึง,งกะไ,ไถงอมกะไถไว้ให้สองชุดนึงเปิ่อกะโต้กุ้งไร้งานเพื่อเบิร์นปิดหลังวันที่สิบห้าสิบหกกุ้งผ้าในเพื่อเบิร์นปิดระบบกันต่อในสำนักกุ้นตีอายุเลียมมอดในะชุดเลี้ยวอีกกระชันตีชูไถไว้นั่นกะยินตัวได มันเป็นเรื่องนั้นนะที่ขามาลัดไว้ไหนนะในของมพวกนั่นเอนงปืนใจใหญ่ผู้ป้องจังเลี้ยงความใกล้มาลัดนี่กันในเฮจะมาลัดว่าเบุญเดียปั๊บเดินในหวังโกนว่าผมขึ้นรับกว่าเนอะว่าก็อักายขี้ใจหนาะในปีว่าเบุนเต็มโตวิชาไวา้ในวันไหนมากมนะกมามาว่าน,น,นีนะก็มามไม่กูไม่บ่นไม่กาบว่าแบบเกี่ยวกักน้ำตายแผ่นโคตรตายว่าในเขตกวาบวัดว่าในเขามาลัดหยอกคนนี้ดิ ลัดปันแห้งใจบนบกา้าตัวมือเข้ามาใหม่ๆหรือวาติดวัดของเข้ามาก็าเดียวก่าใจตัวเขายังอยู่ไรอะเป็ีนปุ่นอะวันนั้นก็เขาได้ความไทยหมอลลกไทยหมูกว้างไรไปจ้างไปเปลี่ยนกว่าหนาตัวมันยังอยู่มากเลยว่าแค่วัดด้วยว่าเปลี่ยนต่มไปเพราะมันเปลี่ยนไปควาาไรรู้ยินเจียเมื่อวันที่สามปุ่นในหน้าอำ่อำว่าหือมาว่าเออนั่น่ะ ยินไก่ในนาดเด็ดในนัดเด็่วันที่ชาวเจียบในตัวมอขับ็นเด็ดปีกเขาเด็ดห้าบาทในก็เห็กัแค่ผมเป็นข้อเกียงมันแท้มันเด็มหึงกรรมก็เห็กับว่าเนี่ยการหากินก็เนี่ยเด็มันเป็นมีมาล็อกไลน์ตั้งดี่กัมันยังไรหรอมันปีกไรตั้งหึงหรอมันจงเหงือในมันไขม้าออกขาวแบบกล้ามคือเรื่องดี วัดศรีจมปูอะนรกับชื่อวัคิวกันจอมนายนาปอกเกือนนังไปจองคิวเอาไอ้ขายกินวัดคิวนั่นแหละก็หกร้อยก็ห้าร้อยในภายในไลยขายยี่เนื้อผิดใจหลาก็มากกว่าหลาขึ้นนะอกเตรู้มีใจยรู้เนื้อก้นเต้อาขึ้นแหละแค่ชุ่งเว่ยกะหยาบกะเยี่ยงหรือกะเตียกใครกะย่อยดีไรอังใจอ่ะไอ้ขายมันเปิ่นมาเป็นข้าวหกร้อยกวนอยู่ตีไกลไปตียาไอ้มาิบนหลูกไข่ไข่เมื่อก็นเมียบ้าเปลี่นเปดร้อยยังไงก็มี พื่อนมาถามดีเขาก็แข้งปิดโงหลาดออกปันไรแทงนำนำกว่านะัหลักฐานเขามีม้วนอ่ะดีเขาติดต่กคนนั้คกกนคนในอันสงมาน่นกองพวกใครมาต่อไว้ีขวางเฮ็ดไวซี่ช้ำปูเชียงข้าหน้า,งาเงอะไรเมือจ้ามถ่ายจ้ามาเชียงข้านาาเนงะินี่นั่นตามลักอันานก,การงานมันเตี้ยการทันเนียมเปียดชีอะการใช้ช่วงชีบวานนั่นก็รู้ เออเขาบอกล้านนี้เบ็นอีกชาญเิอนให้ไรมากโค้กๆไปก่าดทไทยวัดสิจัมพูตรงนี้ว้ตรวจเลือดว้ตรวจสุขภาพตรงไรมาเรียมฉีดเงินเพื่อเปลี่ยนว้ยรับข้ามขอก้องตรงหลูกบมิดเลี้ยกเอาจากกนดีไว้อนุญาตสมารถตเฮ็ดว้ว้ฉีดของไรก็ดีจะทางงานเนี่แต่เนี่ยบนทังไหกในมาชิดดีเท่าไรกลอยเออไทยไทยไทยเหมือนหนมันพุกไรไทมือไในไรเมื่อมือนในเนีย่ยงมาเนี่ยฮะเนี่ย กินปุ้ดมือหมักเลยก็ไอ้กินจังลูกน้องบนก้นเละก็มาเป็นนายนาปกเต้าการกำขึ้นก็มีการกำวันก็มีก็ได้ตั้งกัเวินใจกับฮับก็กับฮับเอเวินใจโตก็ตัวเอิวนมาเกะเอเวินนายนึกเกากินชามลอยอยู่เน้นั่นก็ลัดชืีก็ได้ก็เอาไหลน้ำน้ำย่อยย่อยลาดนี่อยมันการนี่ก็เออเขาไปลาดตั้งน้ำตั้งลายเขาให้ชุดต่อเนื่องทำงานของส่วยเพื่อช่วยมากเนื่องทำงานเอาวิชาของช่วยจ้องคิวใหม่ก็ Tama, dio quê bayat cá cắt giải đốt lưu mát thiang, chong bí số gót, chim pan kao quê, a bước chu chang em mốt nè tê, chu chim ngun nam, chong muốn để chim chip pan nè gỗ lap lan nè gỗ nè gỗ, diễn tang gỗ mang nè. Pretty hát, a pretty ngủ. On cante long nè, lòng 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 này lòng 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 จำหนังตีการจอยเลยก็ได้ฉ <forever> ันก็เปลี่ยนมีเงินนำเหมือนเจนเขาตกว่าได้กองตีว่าเจื่ออันไปมีเงินนั้นมาตโวดี่ก็ม้วนเขาหัวไก่ทะเอยเลือนมาเลื่อนในชูเลยเงินมาอใกล้มากผ่อนเอาใจกัขึ้นอะไรกัว่าถูในกองตีวันในกว่านั้นกองกวคนใครจอยช้ำมีเอกวนมีช้ำจอยอลูกสาวว่ามึงคน้องในก็เขาหวังใจเตี้ยว มกก่ได้มากนะัดดวงหัวในตาน้องตั้งก็ว่าเก่า,กา,กาเตียนเตียนใครมาลานในพี่น้องเขาก็ไข่ป่องใจกันดีกันแจงแ้งเลี้ยงแต่ก็หัวโยนหนอเตียนใครมาลานเนี้ยนะเอออย่าไปวุ่นกังอย่าไปกูใจเย็นๆให้อยู่กว่าลรื่งว่าเท่านั้นเป็นตื่นเตีเฮ็ดปันว่าอยู่เลี้ยงป,ปัจจุบันเขาม,มีก็่ก้อน ต้องทะเบียนใหม่ได้เขายังล่วงเทียบทันกูปีกูเปียตลาดเดือนอะไรเงี้นั่นมันตึงแรหนาะเขาเคยกินจังกันเฮ็ดวัดใหม่ก็ยังดูวัวในเขาหาแน่กินจังเฮ็ดวัตบนในเขารวยเตะน,นะมืบนนั้ในเอะใจมีจังอ่ะต้องมีจังทานเป่งก,ก,กันจังเ,เ,ข,งางเขานะขเว้มื่อเลี้ยวไดนะ้ดูมีมีเกาได้ก็กินจังเฮ็ดบนกบบางก่อนนะกับถงเฮ็ดไปนะเขาไลยมากก็กินจ้ามันหนาเมื่อก่อนฮาไปชามกองก็ năm mét hoặc khúc loại này có còn năng kín vi này có một cho nó có đấy à, với thứ phải bỏng tay có không bỏng tay có cốt thòm thòm lại lọp lại căm thì xa này xì liếng này bên tê tỏ ban dù tỏ cù ban nào bơ hông mi vải chu mang tiền này nó bơ hông mi vải chu bên tê tỏ ban cù ban nào วันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ตเขาโกมตองนะแต่เมื่อพี่น้องแต้วเ,เขาอน,น่นจาจ้างเต็มมาจอมไรยอนเต็มมีไวหวมอบอำนาจสามารถปันไรยใครจ้าง,างไหนก็ก็จ้างมูลนิธิอะไรก็ยอดนะรีบๆจ้างวันเต็มเมื่อไปถึงวันที่ชเช้าเชียนนัเออเปิี่เต้ปิกเบียร์ดาวเป็นปว,วันที่ชเช้าเชียนนัอันที่เปลี่ยน มูลชาิเลีท <freaking? S 1> ี่เปลี่ยนาตในแตตั้งมุตังเสียงแรป้านำนำใส่คงใส่ตักก้าวกว่ากว่ายิ่งจึงนั้นนั้นนะอันใเชียงเงินเชียงตงนั่นนะเอออันนั้นเป็นในปีก็วะมันที่ชาติเนี่ยเดิมเดิมฮับภายอาไรนั่น อันดีอายุเลียมมวดกว่าในชั้มไทยไถกระชานมันไหวสักสองชุดเอ่อโกนเดมีไวคิวดีสถานทูดันเดมไปเลยไทยกว่าไวคิวสูงนั่นก็ไทยกระชานมันไหวเนาะย่าห้ามเปิ่อเป็นห้องรากอากาศไทยเอาในก็เอ่อชั้เป็นปันมาตูดเตี้ยไว้นั่นดต่เขาเลี้ยงเลียมันเจอง่ายๆก็ไทยกระชานมันไหวก็ไทยกระชานมันไหวแล้วก็เปิ่อเลยเลียมันมา เทาเอาช่องอันนั่เดียวมีไหนก็ก็ยินตีวีซ่ากต่อวีซ่ามันก็วโมเต็มทุนปั๊บเพราะว่ามือตอนเป็นต่อมือเหลือไหนเลยเหลือกุ้งผ้าเหลือมีนาหน้าห้องไปเลยเลี้ยมมันมาในเขามีหลักฐานในเนยก็ตัวโมเต็มปั๊บอันในน้าเอ่อให้ป้องใจกันให้แล้ให้เฮ็ดตามตามอย่างนี้อย่างทีคาร์ลต์ในลามันพิษเอ่อย่อไพ่ก็เต็มปั๊บหมายสูงคณะหมายสูงกุ้งก้าว